สวัสดีค่ะ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ มาเสนอเป็นโต๊ะทำงานค่ะลูกค้าค่ะ รุ่นนี้เป็นโต๊ะทำงานรุ่น Cozy นะคะ รุ่นนี้จะมี 2 สีมีสี solid แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะคะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่1เมตร20ค่ะ ลึกอยู่ที่ 50 เซนสูงอยู่ที่ 75 เซนนะคะ top บนปิดด้วยผิวเมลามีนเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นไม้เพาะโครงอย่างหนาเลยนะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าซื้อไปก็คือแบบว่าจะเป็น โต๊ะที่แบบว่าโล่งๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะไม่มีลิ้นชักแล้วก็ไม่มีบานประตูใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นโต๊ะแบบว่าโล่งๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเหมาะกับแบบว่านั่งสบายๆไม่มีอะไรเกะกะอะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถทักสอบถามทางเพจชื่อว่าร้าน Your Room Furniture ได้นะคะ สามารถสอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ Face IG TikTok หรือว่า Instagram นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าสนใจก็ลูกค้าก็ทักมาถามได้นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบและก็คอย